จัดงานอุปสมบทให้กับนาคชินดนัย แสนสุข ชิน โดยบรรยากาศวันศุกร์ดิบได้จัดให้มีพิธีปลงผมนาคขอขมาญาติผู้ใหญ่ และพิธีเทศน์สอนนาค โดยดร.โกศล พัฒนากร หลวงพ่อน้อย เจ้าอาวาสวัดโสธรนิมิตต์ ศาลาทองเหลือวัดโสธรนิมิตต์ สะพานคู่ ซอยเทศบาลบางปู 51 ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นอกจากเหล่าบรรดาเครือญาติครอบครัวแสนสุขที่มาร่วมงานแล้ว ยังมีแขกผู้มีเกียรติอาทิเช่น ดร.ยงยุทธ สุวรรณบุตร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 จังหวัดสมุทรปราการ และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลแพรกษา นายสมเกียรติทองเหลือ อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ สท.ถนอมศรีทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู นายชุมพลชูวิลาศนายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร นายสมยศเต็มนา กลุ่มคนรักหมู่ 6 และกลุ่มชาวใต้สมุทรปราการ ญาติสนิทมิตรสหาย ต่างมาร่วมพิธีปลงผมกันเป็นจำนวนมาก ท่ามกลางความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก โดยบรรยากาศตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเวลา 7:30 น.ของวันที่ 9 มีนาคม 2568 มีการแห่นาคชินดนัยแสนสุขชิน รอบพัทธสีมาวัดโสธรนิมิตต์ มีขบวนแตรวงและเครื่องอัฐบริขาร ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวแสนสุข และเหล่าบรรดาผองเพื่อนนาคชิน ก่อนส่งนาคเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ประกอบพิธีบวชพระโดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสมณคุณเจ้าคณะ